สวัสดีครับทักทายสวัสดีและสบายดี พี่น้องป้องปาย ทุกคนนะครับเด้อ วันอาทิตย์มาพี่น้องนะวันนี้วันอาทิตย์วันนี้ ไปตลาดมาก็ได้ไก่ ได้น่องไก่มาแกงใส่กับ หน่อไม้ส้มนะครับเด้อนี่แกงใส่กับ พวกไอ้น่องไก่ ซื้อมาจากตลาดครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มเนี่ยก็เพิ่นเอามาฝาก กลับบ้านช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็ซื้อมาสามอย่างพี่น้องมีน่องแล้วก็มี ปีก มีกึ่นพี่น้อง ก็ติดตามไปเบิ่งไปส้มกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มาล่างไก่แล้วกันเนาะ เอาแซ่บๆรสครับพี่น้อง มาติดตามไปเบิ่งไปส้มกันเนาะครับ นี่พี่น้องนี่ มีกึ่น แล้วก็มีน่อง น่องไก่พี่น้อง มีปีกมีหยังนะมีตับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ข้าวอีหลีนี่พี่น้อง เนี่ยพวกตับมันนี่ มาเนี่ยเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หั่นแล้วเฮาสิมาใส่ ใส่หม้อไปคั่ว นะครับเนาะ คั่วให้มันสุกแล้วก็จัง เอาน้ำใส่พี่น้อง เนี่ยพริกเนี่ยตำเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้บอกว่าใครสิไปคั่วก่อนครับ คั่วก้าวมันสุกแล้วเนื้อสุกแล้วเฮาก็เลย เสียวเครื่องปรุงลงบาดนี่ก็สิเอาหน่อไม้ส้มนะพี่น้องเนาะ อันนี้การคั่วนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าคั่วให้เนื้อไก่มันสุกจักหน่อย จังเอาน้ำใส่ก็เอาหน่อไม้ส้มลงพี่น้อง ถ้าเฮา สิคั่วสิแกงพร้อมกันมันบ่สุกเลยพี่น้อง เนี่ย ต้อง ตำพริกใส่อีกพี่น้องมันบ่ค่อยเผ็ดแหม เอาเผ็ดๆรสครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่เผ็ด คันเฮาบ่ใส่เผ็ดมันสิคาวจ้ะพี่น้อง ขั้นต่อไปสิล้างต้นหอมในบาดนี่ ต้นหอมเลยก็สิได้แก้ลงไป หน่อไม้ส้ม สามกรัมสิบบาท ซื้อแต่หอมบัวเลยนะครับ แต่ว่าพวกนางรักอย่างนี้ เขาอีตู่บ้านเฮาเลยล่ะนี่บ้านนางรัก ต้องปลูกเองครับนี่ เก็บมาจากสวนเลยนี่สดๆเลยนี่ครับ เนี่ย ถ้าเป็นพวกวรพา ไม้นางรัก อยู่สวนมีครับสวนหลังบ้านมี บ่ต้องไปซื้อเขาครับ แต่ว่าต้นหอมนี่ปลูกแล้ว บ่ขึ้นพี่น้องตาย ใส่พวกนี้ก็หอมดีแล้วเนี่ย อืมใส่ต้นหอมลงไปแล้วครับ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วบาดนี้ ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายคือใส่ หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง ค้างไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปล้างหน่อไม้ส้มก่อน ขั้นต่อไปเนาะ อ่าเอาเบิ่งกันเลยครับบาด เปิดฝาก่อนพี่น้องเนี่ยเอามีดเลยตัดเลย ใส่สองขวดเลยครับมันกินแซ่บ กินได้หลายคน หมดเลยสองขวด อ๋อเจ้างามพี่น้องหน่อไม้ส้ม หน่อไม้สดๆนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นไปหั่นเป็นฝอยเป็นฝอยนะ เพิ่นใส่กวด บ่ว่าใครก็ต้องล้างหลายน้ำอยู่ครับ ล้างประมาณสามน้ำสี่น้ำนะครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบัวไข่เด้อครับเด้อ ซ่องน้อยๆซ่องหากระตั้งใหม่พี่น้องหาเกิดใหม่ แต่ว่า เอฟ ซี อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบัวไข่แหน่เป็นกำลังใจครับผม จะได้มี เฮ็ดคลิปออกมาอีกเรื่อยๆพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็ถ้าบ่ถูกใจก็กดออกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ มักไผมักมันคือว่าล่ะครับผม แต่ว่าผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็ถ้า ถูกใจก็กดติดตามเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ถูกใจก็กดออกก็ได้ครับ บ่าวบัวไข่ก็บ่ได้ว่าหรอกครับเนาะ โอ้ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้แดดจ้าเลยครับมื้อนี้ มื้อวัน วันอาทิตย์พี่น้องวันที่เท่าไหร่บ่ วันที่สิบแปดเมษายนครับผม สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วนะครับเนาะ ผ่านสิเข้าหน้าฝนหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้บาดพี่น้องต่อไปก็ได้ หน่อไม้สองขวดก็ได้หลายเลยครับ ถ้ามันแกงก็ประมาณครึ่งหม้อเลยพี่น้อง นี่นี่ครับพี่น้อง กำลังเดือดพี่น้อง อันนี้แหละเขาว่าแกงไก่ ใส่หน่อไม้ส้มครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปบ่าวบัวไข่สิเอาหน่อไม้ส้มลงนะครับเด้อ หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง บ่าวบัวไข่ว่าหลายเติบเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้มบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ โอ้ เนี่ยเอาลงเลยครับพี่น้องหน่อไม้ส้ม เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มามาครับพี่น้องมา กินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องเนี่ยแซ่บๆเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ย อ๋อแต่ว่าเนี่ยนี่น่องไก่นะครับเด้อนี่ เนี่ย อ๋อแซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง อืม เมื่อนี้บ่าวบ่ขายกินผู้เดียวครับพี่น้อง เนี่ยเข้าอันนี้เนี่ย เข้าเต็มกล่องเลยครับพี่น้อง นี่น้องไก่ครับเนี่ย บ่ได้กินโดนแล้วครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ นี่ของมักตัวนี้แบบนี้ ใส่ผักอีตู่หอมๆเลยพี่น้องเนาะ สงกรานต์ปีนี้ก็บ่าวบัวไข่ก็บ่ได้ไปทางใด อยู่ในบ้านพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ โควิดก็มาอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารอบนี้มาแฮงพี่น้อง มาแฮงหลาย รอบแรกบ่ปานใดรอบสองบ่ปานใดพี่น้องรอบนี้รอบแฮงที่สุดเลย แต่ว่าภาคพี่น้อง สิไปสิมาทางใดก็ ระมัดระวังให้เด้อครับเด้อ โรคโควิดเนี่ย ของแนมบ่เห็นเด้อครับพยายามปิดปาก ปิดจมูกครับ ก็สิออกจากบ้านไปตลาดตะลีก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ เออไปใกล้ไปไกลก็ต้องปิดแล้ว เพราะว่ากันไว้ก่อน ถ้ามันติดมาแล้วมันยากเลยพี่น้อง เพราะว่าโรคอันนี้มันบ่ออกไผเข้าไผเด้อครับ บ่าวบ่ไขว่าสิกลับบ้านเอามาก็เลยบ่ได้กลับเลยครับพี่น้อง อย่าอ้ายโควิดเพิ่นมายามอีกรอบสามโอ้ยตาย คือแซ่บเนาะมัน คลิปนี้ก็ สมมาภาควรแล้วพี่น้องเนาะแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ายังรอติดตามต่อไปนะครับเด้อ คลิปหน้าจะบอกว่าใครเสียก็ผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ